สวัสดีค่ะสุสาลีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะพาพี่ทุกคนนะคะ ไปชมวิธีการทำข้าวหลามนะคะทำไมถึงทำข้าวหลามกันนะคะ ก็เพราะว่าจะทำไปขายนั่นเองเนาะก็จะมีคุณป้านะคะเขากำลังทำข้าวหลามนะคะ ขายข้าวหลามกะทิเนาะข้าวหลามที่ข้าวหลามตัดนะคะเขา จะไปทำขายที่งานปอยนะคะ งานปอยก็จะมีงานปอยช่วงนี้ก็จะเป็นงานปอยอะไรนะคริสเนาะ งานปอยของคริส คริสใกล้ๆถึง วันพ่อวันแม่เหรอเห็นเขาบอกว่าวันพ่อวันแม่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมงานด้วยนะคะ แล้วก็จะไปช่วยเขาขายข้าวหลามด้วย <laughs> เดี๋ยวพาไปชมวิธีการทำข้าวหลามก่อนนะคะ ว่าเขาทำยังไงแล้วก็สูตรเนี่ย ทำแบบคือยังไงอร่อยเนาะเคล็ดลับมันอยู่ที่การทำนะคะ ว่าคุณป้าเขามีเคล็ดลับอะไรในการทำข้าวหลามนั่นเองนะคะ ก็ไปชมกันค่ะ
นี่จะใช้มะพร้าวสดเลยนะคะ อันนี้มะพร้าวสดก็หาได้ตามบ้านเนาะเนี่ยเนาะ
เออสั่งเปิ้นเนี่ย
สั่งเปิดนะ
อืม
ของตั้งเฮาผมเนี่ย
ตั้งในมีตั้งปุ่นเลยเอาตั้ง
ป้า ตั้งเฮาผมเมีย ตั้งเมืองไทยอะนะ
เอาที่ตั้งเนี่ยนะให้เปิ้นมากกันเออ
นาไฮอ่ะอ๋อนาไฮมีมะพร้าวน้ำเนาะ
เออ อืม
นาไฮนะคะมะพร้าวนาไฮนะคะ ลูกใหญ่มากเลย อันนี้น้ำมันก็ใส่ด้วยไหม น้ำมันก็ใส่จ้อมะ
ใช่อ่ะใส่น้ำใส่
ใส่เนาะ อันนี้คือมะพร้าวสดๆเลยนะน้ำต้องใส่ด้วยนะคะ ใส่กับข้าวหลามไปด้วยเนาะ ก็จะเป็นวิธีการห่อมะพร้าวนะคะ นี่มะพร้าว ใส่สำหรับใส่ข้าวหลามเนาะ เฮ้ย เหมือนสมัยโบราณเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะลองทำดูนะ
พ่อตั้งค้างตั้งน่ะ เหยียบไปตุ้
ต้องใส่ชุดไทยไหม <laughs> ต้องใส่ชุดไทยมาห่อไหม อันนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้เหรอ ต้องเอาขาเหยียบเหรอ
เหยียบเลยเหยียบแล้วผมเหยียบก้างก้างเออ
อ๋อ ต้องขาเหยียบเลยเหรอ โอ้ ไหน
พ่อตั้งที่หนึ่งตั้ง
พอทางหิม เสือ
พ่อเนี่ยแค่ไหนแค่ไหนห่อลงมาแค่ไหนห่อลงกานั่นน่ะ
อ๋อ อุ้ยอันนี้มีดมันนี่มัน เหมือนเป็นมีดอะไรไม่รู้นะ <laughs> มีดแมวเหรอ
เมียวอ่ะเมียว
อย่างนี้เหรอ
อืม
อุ้ย ยากนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ของง่ายเลยนะเนี่ย
ปัจจัยนะห่อตั้งค้างเนี่ย
ฮะ
ห่อจะเนี่ย ห่อไหนกาห่อไหนห่อไหนก็มันก็ติดลงอ่ะนะห่อเข้ามาตั้งค้างอ่ะนะ
อ๋อ เขาต้องค้างตั้งไง
เออห่อตั้งค้างเออ
เนี่ย อ๋อ
ห่อปั่นที่ดอก
เมื่อกี้เราก็ไม่ดูนะเราทำ <laughs> มันไม่ใช่คิดว่าง่ายเลย <laughs> ถ้าทำไม่เป็นที่ยากอะเนี่ยเฮ้ย
ปล่อยอุบัติเหตุไหนกันเนี่ย
เออลองให้ อ่ะ ลองให้ทำดูก่อนนะ ขาเหยียบนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนู้เดี๋ยวก็เงียบไปไหนก็เออ
ทำไมเราทำง่ายจังอะเราทำยากมากเลยนะ
ห่ อตั้งทางนะ
พอทั้งทาง
อืม มันก็ดีมากมันก็ อืม งู
อ๋อ
กูห่อตั้งทางเที่ยวห่อตั้งไหนอ่ะน่ะ
อืม
อืม งูมันดีมากจีเนี่ยห้อยไง
อืม ให้ดีให้ดีให้ดีนะ
อืมมาใจได้ฮัลโหลทู กับตั้งนานเนี่ยนั่นน่ะ เขาก็ปั่นจ้วม แล้วก็พ่อตั้งในก็ให้ไหนกันน่ะ
เออ
เออแล้วก็
ดูเขาทำนี่ง่ายมากนะคะแต่เรามาทำนี่มันยากเลย
เห็นตัวไหน
<laughs> ไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้เลย เอ้ย ต้องขาเหยียบนะไม่เหยียบไม่ได้เนาะเพราะเหมือนที่ประเทศไทยเนี่ยเขาต้องนั่งแบบเรียบร้อยมากเนาะ
เหยียบเราก็งักงัก
ย่า
พอตั้งทางอ่ะไปเง่งเง่งเง่งเออนั่นแหละเออ
อ๋อ อ๋อมาตั้งคางอีก
มาตั้งทางเออ
เคยแบบโดนแบบมือไหมเนี่ยโดนไหม
โดนเลยโดนก็รอ
โดนไหมอ๋อโดนนะ เนี่ยเหมือนมันถ้าเราทำไม่ถนัดเนี่ยมันโดนมือเลยเนี่ย
เจ็บนะ
อืม อ๋อต้องทำเป็นนะออกข้างๆ <laughs> เดี๋ยวไม่ถนัด เพราะเราไม่เคยทำนะเพราะว่า เอาไปเขาเนี่ยคือทำบ่อยแล้วเนาะทำจนชินนะคะนี่เหงื่อแตกหมดเลยนะคะหอมมะพร้าวแค่นี้นะ <laughs> ไม่เหมือนดู ไม่เป็นแบบเขาเรียกว่าไม่เป็นเส้นเหมือนเขาอะเนาะอันนี้คือมันเหมือนอะไรจิก <laughs> โอ้ย เออ เหงื่อแตกเลยไม่เอาแล้ว <laughs> ให้ อ่ะเอาไปทำดีกว่า
ไม่ได้
ไม่ทำแล้วเหนื่อย หนูว่าทำง่ายมากนะเราไปทำเนี่ย <laughs> เหงื่อแตกเลยอ่ะ ทำครั้งแรกๆยากไหม
อย่า
ยากนะ
ต้องดูให้ก่อนเดี๋ยวโดนมือไม่ได้นะเนี่ยเจ็บ
อ๋อ โดนมืออันนี้มันเป็นมีดแบบนั่นเลยนะเออ
มีดแมว
มีดแมวเนาะ
สมัยโบราณ
ตั้งแต่โบราณแล้วเหรอทำมาตั้งนานแล้วใช่ไหมทำแบบนี้
ไม่รู้
อ๋อ
<laughs> ของคุณแม่
แม่อ๋อของคุณแม่นะคุณแม่ก็คือคุณป้านะคะเขาทำมันมาตั้งนานแล้วเนาะ นี่วิธีการทำเมื่อเขาทำง่ายมากเลย เรามาทำนี้มัน <laughs> โอ้โหเหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกเลยนะคะ <laughs> คิดว่าจะง่ายโอ้โหมาทำไม่ใช่ง่ายเลยมันไม่เหมือนที่เราทำมือนะถ้าทำมือนี่จะง่ายมากเลยอันนี้ใช้มะพร้าวกี่ลูกเนี่ย
3 ลูก
ใช้3 ลูกแล้วก็ข้าวกี่ปัน
3 ปัน
ข้าว3 ปันข้าว3 ปันมะพร้าว3 ลูกนะคะเท่าๆกันเลยนะ
ไม่ตายเป็นรูปอ่ะ
<laughs> เป็นรูปเลยที่เราจะใส่ชุดไทยมาห่อมะพร้าวแบบสมัยก่อนนะมัน <laughs> ไม่ได้อะ ขนาดนี้ ยังเหนื่อยเลยนะเหนื่อยแทนแล้วดู วิธีการทำนะเขาบอกว่าให้ ทำตรงริมๆนะแต่เราก็ทำไม่เป็นนะ โอ้ยดูเลย
เราก็จะคอยรู้
อันนี้ต้องบีบเอาน้ำมันใช่ไหม
แต่
เดี๋ยวต้องไปดูขั้นตอนต่อไปนะเขาบีบเอาน้ำยังไงนะบีบเอาน้ำแล้วก็เอามาแช่ยังไงเอามาทำยังไงบ้างนะคะแต่ยังไม่เคยทำ เคยแต่กิน <laughs> เคยกินอย่างเดียวไม่เคยเห็นเขาทำเลยนะคะ
เป็นวันดีกันนะในเมื่อในเฮ็ดลาใน
แค่เวลาเนี้ย
ทุกวันนี้ 2 โมง
อันนี้แช่ข้าวไว้แล้วใช่ไหมแช่ข้าวเหนียวไว้อยู่นะคะนี่ แช่ข้าวเหนียวแล้วก็แช่ไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ในข้าวหลามเนาะ จะต้องเอาไปคั้นน้ำอีกทีนึงนะ ถึงจะเป็นน้ำกะทิได้เนาะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยที่ประเทศไทยก็ทำแบบนี้นะ ทำลักษณะแบบนี้แหละถูมะพร้าวนะคะ ถูแล้วก็บีบน้ำออกนะ ถ้าเอามือทำไม่ได้เหรอ
มือ
มือเฮ็ดมือขูดเองนะ
มันนานน่ะนะเสียเวลา
อ๋อเสียเวลาเหรออะไรนี่มีดเขานะดู
อันนี้มันไวนั่นน่ะ
อ๋อ อันนี้จะไวนะคะทำแบบนี้จะไวกว่าที่เราใช้มือขูดๆเนาะ
อืม
เป็นข้าวแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ข้าวผสมกะทิเนาะกะทิที่กองเมื่อกี้อันกะทิดี กองเหมือนกันไหมกองสมมตินะ
เออ
อ๋อ
อัน
สามหวย
นี้
กี่หวย
สี่หวย
สีมะพร้าวสี่หวย
อืม
อ๋อมะพร้าวสี่หวย อันนี้มันในใส่น้ำทั้งอันนี้
ไหนใส่เออกำใส่เออ
ใส่อะ อ๋อกำใส่น้ำทั้งนะ
กำก็กันที่ใส่น่ะ
อ๋อกำกะทิ
เร็วเข้าใส่กันน่ะ
อ๋อแล้วนี่มี
มีข้าว
ข้าว
เลยน้ำตาลถั่วลิ้น
อ๋อน้ำตาลแล้วก็ถั่วดินนะคะ
อืม
เดี๋ยวเคล็ดลับมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่กะทินะคะเราไปชมเนาะกะทิที่เรา
กำก็ออกกันที่แถมเลยนั่นน่ะ
เมื่อกี้นะคะ อ๋อในแถมนั่นเนาะ
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่กะทิเนาะเพราะว่าตอนนี้มีแค่ข้าว น้ำตาลนะคะที่ผสมกัน อยู่ตอนนี้นะคะก็คุณป้าก็ใส่ไปในข้าวหลามนะคะ อันนี้ขายมันนิ่มจังอะ ค่ะ
มันนี่
ให้ขายมันเนี้ย
ก็พูดกันกะ
มาพูดอะไรขายอ่ะ
พูดกันกะ
อ๋อมันนี่เป็นจ่ายงานปล่อยนะ
ไม่ได้เขา มันดีก็ใจเอิญกันขายอย่างนี้
อ๋อคิดว่าให้ขายถึงลามาอะไรอ่ะเนี่ย
อืม
อะไรเนาะ
ไล่กะไล่ไปผู้ก็ไล่ก็เดี๋ยวมือส่งเขาผักเขาขายที่เออมันนี่
เขาขายแก
อืม
อ๋อ
เขาขายอยู่กะ
นี่ป้าเป็นคนบ้านสาเนาะบ้านสาอยู่บ้านน้องหอมนะคะเห็นเขาจัดงานปอยก็เลยทำขายนะนี่ เขาถึงเสียงนี่เขากี่ ปั้นเนี่ยปั้นหนึ่ง
สาม
สามปั้นนะ
อืม
สามปั้นนี่กี่บอก2 4 6 8บอกเนาะ
สามปัน
สามปั้น
10 ก๊อกอ๋อสามอันห้า15ก๊อก
15ก๊อกเนาะ 15 กระป๋องน้ำนมนะ15กระป๋องน้ำนมนะอันนี้เข้าประมาณ
15 ก๊อกน้ำนม
เข้าทั้งหมดนี่ประมาณ8กระบอกนะคะ ข้าวหลามสวยมากบอกข้าวหลามสวยนะ สวนมันเนาะ
อืม
ได้ซื้อเนาะ
อืม
บอกข้าวหลามเนาะ
ได้ซื้อเขาส่ง
ไม่ได้ซื้อนะคะบอกข้าวหลามไม่ได้ซื้อเลยคั้นไปเมื่อกี้นะคะอันนี้คือ ป้าบอกว่าตั้งน้ำเดือดๆแล้วก็เอามาใส่ในกะทิแล้วคั้นออกมาเป็นน้ำนะคะ โอ้อันนี้น้ำกะทินี่แบบ หนูมากเลยเนาะ โอ้ นี่แหละน้ำเคล็ดลับจะอยู่ตรงกะทินี่นะคะเขาจะไปใส่ข้าวหลามเนาะ พอคั้นมาก็อันนี้จะเป็น เอาน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่เลยเหรอ ใส่ในกะทินี่แล้วก็คั้นออกมาเหรอ
เดือดเกินนะอุ่นๆก็หรอก
อ๋อให้มันเย็นก่อน
เย็นอุ่นๆอุ่น
เย็นอ่ะ อุ่นแย่
ๆ
อันนี้จะเป็นกากนะกากอันมะพร้าวนะคะเดี๋ยวกากมะพร้าวเนี่ยเขาจะยัดไว้ตรงที่ข้างหน้าข้าวหลามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่แหละ เคล็ดลับของป้าเขาต้องอร่อยตรงที่กะทินะคะแล้วก็รสชาติมันจะเหมือน ข้าวหลามที่ประเทศไทยอ่ะข้าวหลาม หนองมนน่ะนะคะที่เราเคยไปชลบุรีหรือว่าพัทยาเนี่ยเราจะได้กินนะคะข้าวหลาม เหมือน รสชาติมันจะออกเหมือนแบบนั้นเลยนะคะแต่ว่าที่ประเทศไทยอะมันจะออกเขาเรียกว่าอะไรเขามันไม่ใช่ข้าวหลามแบบนี้เนาะมันจะเป็นข้าวหลามเป็นกระบอก ไม้กระบอกไม้อะไรอ่ะ ข้อไม้อะไรทำมาไม่แน่ใจนะคะไม้ไผ่หรือเปล่า ที่มันเป็นกระบอกสั้นๆแล้วก็เขามาทำนะแต่ว่านี่จะเป็นกระบอกยาวนะคะกระบอกยาวๆแบบนี้เนาะแล้วก็จะมาทำข้าวหลามแล้วก็เขาจะแบบเผาเอาเนาะนะคะก็จะหอมแล้วก็กลมกล่อมนะคะของป้าทำอร่อยมากเลยนะคะตักแถมเหมือนแทนน้ำอ่ะเนาะ
อืม
เมื่อก่อนนะคะทำไม่เป็นนะแม่ทำให้กินก็เอาน้ำ <laughs> แถมคือไม่ใส่กะทินะกะทิมันผสมกับไอ้ข้าวไปเมื่อกี้แล้วก็เอาน้ำมาใส่อีกนะคะมันก็เลยทำให้จืดไปเลย <laughs> ที่จริงเขาเอาน้ำกะทิใส่ลงไปแทนน้ำเลยนะคะ นี่ น้ำไม่ใส่เต็มๆวะ
ใส่เต็มเอออืม
ใส่เต็มๆอ่ะเนาะ ใส่กะทิลงไปเต็มๆเลยนะคะนี่แหละ เนี่ยความหวานความมันมันอยู่ตรงที่กะทิสดนี่แหละนะคะ เสร็จขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเอากะทิใส่ลงไปนะ กะทิสดใส่ลงไปแล้วก็ หอมมากเลยอ่ะกะทิอ่ะ เพราะว่าไม่ได้เอากะทิแบบเป็นกล่องมาใส่เนาะ ก็เลยทำให้แบบมันเข้ารสชาตินี้นะคะถ้าเป็นกะทิเป็นกล่องกะทิอันเป็นกล่องนี่ก็ใส่อะไรอะโฟม
เป็นหอม
มันหอมไหม
อืม
อ๋อป้าบอกไม่หอมนะคะ อันนี้ต้องเอากะทิสดใส่ถึงจะหอมเนาะ
อีกันจากมา มา บอกด้วยอ่ะกำลัง
กลิ่นกะทินี่ลอยเข้าจมูกเลยนะ <laughs> ก็นั่งรอจนข้าวหลามสุกนะคะเราก็จะมาชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเหมือน ข้าวหลามหนองมนไหมเนาะเคยกินไหม
กินประจำอ่ะตอนที่
เคยกินประจำอ่ะ
ไปชลบุรีนะ
รสชาติเหมือนกันไหม
ที่หนองมนมันจะมีหลายรสชาตินะ
มันจะมีเผือกเหรอ เนาะมีเผือกมีถั่วป่ะ มีเผือกมีถั่วแต่ว่ามันไม่ใช่ข้าวหลามแบบนี้เนาะเขาจะใช้กระบอกไม้ไผ่อะเนาะไม้ไผ่แล้วก็ทำมีช้อนตักกินเอง
แล้วก็จะมีช้อนตัก ช้อนบางทีก็เป็นไม้ไผ่นะ
ใช่มีช้อนตักแล้วก็แบบ ยังไงกะทิมันจะอยู่ข้างหน้าเนาะมันจะแฉะๆหน่อยนะคะแต่อันนี้จะเป็นข้าวหลามแบบ อะไรอะกระบ้องมันยาวเนาะมันก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะแต่รสชาติเนี่ยเหมือนกันเลยเนาะรสชาติอร่อยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะก็ข้าวหลามคุณป้านะคะคือเป็นสูตรโบราณดั้งเดิมเลยนะคะที่คุณป้าทำมานะคะข้าวหลามนี้คือ ใครๆก็รู้จักนะคะคือถ้าเกิดบอกว่าเป็นข้าวหลามของป้า ป้าตะล่าเนาะก็จะรู้กันเลยนะคะว่าอร่อยนะคะอันนี้เลย ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเผากันแล้วนะคะเริ่มเผาข้าวหลามแต่เผาข้าวหลามที่นี่จะแบบ เผาก้นๆก่อนนะแล้วค่อยมาไปปลายแบบนี้เนาะจะแบบ มันจะสุกทั่วถึงเลยนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการตัดหรือว่าอะไรเนาะเดี๋ยวไปชิมกันนะคะว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่าแต่ไหมก็เคยทานแล้วอร่อยจริงๆนะคะ
นั่นน่ะ
อ๋อ ฟมใจมันสุกเนี่ย
อืม
อ๋อป้าบอกว่าต้องเอา กาก มะพร้าวนะคะยัดตรงรูเนาะรูปากข้าวหลามนะคะถ้าบอกว่าไม่ยัดนี่มันจะไม่สุกนะคะ อ๋อถ้ามันอายมันออกเลยเนาะ
อืม
อายมันขึ้นมามันก็จะ ขึ้นไปเลยมันจะไม่มีอะไรกั้นไว้มันก็จะทำให้ไม่สุกนะคะ เลยเอามะพร้าวยัดเข้าไปตรงที่ปากนี่มันจะทำให้หอมอีกนะคะ โอ้ อันนั้นถ้าเหลือนี่เก็บไว้อีกใช่ไหม เหลือเก็บไว้อะ
แปดเกะ แปดเกะ
เปียกแก
อืม
เฮียสังกินทางหรอ
อืมนี่เด้อนะ
อ๋อ เฮ้ยเก็บไว้ใส่ต่อทางไรหรอ
อืมใส่
ใส่นอ
แปดเกะ
ทิ้งเลยนะคะถ้าใส่ไม่หมด <laughs> อ้าวทิ้งจริง <laughs> อันนี้ก็จะขายข้าวหลามนะคะอันนั้นเป็นข้าวหลามข้าวหลามมุนนะ
ขนม
ข้าวหลามมุนนะคะข้าวหลามมุนก็คือข้าวหลามใส่อ้อยเนาะ
เอาเดี๋ยวเที่ยวทางนู้น
ข้างในมีอะไรบ้างมีอ้อยนะคะ โอ้ข้าวหลามไม่เป็นมันจะเป็นไม้ข้าวหลามโดยตรงกันเนาะ
ไม่เขาลามมันน่ะเออ
ไม้ข้าวหลามเหรอวะ อ๋อ
ไม่ถึงมันแห้งน่ะเพราะมันแห้งติดติดใจดู
อ๋อ ไว้ให้มันแห้งนะคะเป็นข้าวหลาม ใส่สังค่อยๆนะ
ใส่ถั่วดินน่ะใส่น้ำอ้อย
ถั่วลิ้น น้ำอ้อยมาป้ามใส่กะ
ไม่ใส่
มะพร้าวไม่ใส่นะคะ อันนี้ก็ขายท่อนหนึ่ง10 บาท10 บาทเนาะ ท่อนหนึ่ง10 บาท10 บาท ข้าวหลามกะทิของป้านี่อร่อยเนาะ ยังไม่ทันขายหมดเกลี้ยงเลย <laughs> นี่นะคะท่อนนี้10 บาท10 บาท ข้าวหลามกะทิก็คือข้าวหลาม ที่นะใส่กะทิเข้าไปนะคะ เราใช้วิธีการ
แตกหนึ่ง
วัดเอานะคะ ตอนนี้นะคะข้าวหลามก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปกินข้าวหลามกันดูนะคะว่ารสชาติจะเหมือนที่ น้อง ข้าวหลามหนองมนหรือเปล่านะคะ <laughs> เนี่ยได้กินไปครึ่งนึง เหลือครึ่งนึง อร่อย รสชาติก็จะออกแบบกลมกล่อมดีนะคะไม่หวานมากไม่เค็มมากแล้วก็หอมกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มันนะหอมมัน กะทิสดนะคะแล้วก็ตามด้วยถั่วลิสงเนาะถั่วลิสงเขาก็ จะมันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่ยังไม่มีการแบบ เรียกว่าใส่เผือกเนาะใส่เผือกหรือว่า อะไรต่างๆนะคะไม่มียังไม่มีเนาะยังใส่ถั่วดินอยู่เนาะยังแบบเป็นข้าวหลามที่แบบยังดั้งเดิมอยู่นะ <laughs> ถ้าเกิดใส่เผือกไปด้วยอะไรไปด้วยก็มันก็จะเพิ่มรสชาติไปอีกแบบนึงนะก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะคะ ที่นี่เผือกน่าจะหายากนะ ข้าวหลามของคุณป้านะคะคุณป้าตลาดเนาะก็ได้ชิมไปเรียบร้อยแล้วนะคะอร่อยเลยคือป้าจะทำขายช่วงงานปอยนะคะงานปอยต่างๆแบบนี้นะคะก็จะ ป้าเขาก็จะทำข้าวหลามไปขายนั่นเองนะคะคือจะหมดไวมากแป๊บเดียวหมดเลยครั้งหนึ่งก็ 7-8 บอกแบบนี้นะแป๊บเดียวก็ขายหมดแล้วนะคะนี่ก็ได้ชมวิธีการทำข้าวหลามไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะไปเที่ยวงานปอยที่บ้านสานะคะหมู่บ้านน้องหอมท่าเดินนั่นเองเนาะรอติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ